ปูหนีบหู
อะไรอ่ะ
กำลังขุดหาอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยขุดหาอะไรเนี่ย อ่านหนังสืออ่านหนังสืออุ้ยปูหนีบ
ฮะ
ปูหนีบหาง อุ้ยนั่งเรือนั่งเรือ โอ้เรานั่งนั่งเนาะ ครับ นั่งเรือนั่งเรือ
เขาทำไมเขากดปุ่มเนี้ย
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
เออ
ยปู
อ่ะ
ปู ปู แอว ว้ายเจอจนจน
ไม่มี
เอา
โอ้โหซื้อเยอะเลย
หายไปคนหนึ่งโอ้ย
ไรซื้อแบบแบบแบบขนมแบบน้ำเต้าหู้
โอ้ย
เอ้ยมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูย่างกินไหม
โอ้ยปูเต็มหัวเลย โอ้ยกินกินว้ายปูหนีบหัว ว้า
อะไร
ย
ซื้อนะ
อ่ะ
ปู
ซื้อน้ำเต้าหู้หวานน้อยมาให้ด้วย
เหาะเล ย
ครับ
อ้าย
อะไรอ่ะ โยนน้ำเหรอ
เออ ปู
ค่อยๆนะมา
โยนน้ำ
อุ้ยปูขับ